สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมารับรถฟรีค่ะ เป็นรถนะคะที่เอาไว้ติดข้างตัวแบบนี้เลยนะคะ เท่มากๆเลยค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะมีชื่อว่า NASCAR Speed Hub นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะมันจะมีเป็นวงกลมสีเขียวที่พื้นค่ะ เราต้องมากดตัว E นะคะเพื่อมาเล่นเกมแข่งรถค่ะ แต่ว่าก่อนแข่งนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเดินมาที่ตรงนี้ก่อนค่ะ มันจะเป็นการอัปเกรดรถนะคะ ที่ตรงนี้เลยนะ ให้เข้ามายืนที่วงกลมสีเขียวค่ะ แล้วกดที่ตัว E นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเลือก performance นะคะ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยอัปเกรดนะคะ ทั้งหมด สี่ อย่างเนี่ยให้ครบนะคะ มันจะมีดาวด้านล่างค่ะ โดยเรานะคะต้องใช้เงินในเกมค่ะ เพื่อมาอัปเกรดรถนะคะ สามารถสังเกตได้จากด้านซ้ายมือบนนะคะ มันจะมีบอกอยู่ค่ะว่าเงินตอนนี้นะคะ เรามีเท่าไหร่แล้วค่ะ การเก็บเงินนะคะ สามารถเก็บได้จากการเล่นเกมแข่งรถนั่นเองค่ะ ทุกๆ ครั้งนะคะ ที่เราเล่นเกมแข่งรถจบลงเนี่ยเราก็จะได้เงินมาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้ามาแข่งรถตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะคะ หน้าตาของเกมแข่งรถนั่นเองค่ะ ในการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องเป็น ห้าร้อย คนแรกนะคะ ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดค่ะ ภายในชั่วโมงนั้นๆนะคะ โดย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เขาจะตัดรอบค่ะ ได้ชั่วโมงละ ห้าร้อย คนนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าชั่วโมงนี้เราไม่ได้นะคะ เราก็รอชั่วโมงถัดไปค่ะ โดย ห้าร้อย คนแรกนะคะ ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดเนี่ยจะต้องทำเวลานะคะ ให้ได้ต่ำกว่า สี่สิบ วินาทีด้วยนะคะ จึงจะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ เราก็แนะนำนะคะว่าทำเวลาเนี่ยให้ได้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะคะ พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ในการแข่งรถนะคะ เราต้องเล่นให้จบเนี่ยทั้งหมด สี่ lap ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะเล่นจบ lap หนึ่งแล้วเนี่ยเราทำเวลาได้ดีนะคะ อันนี้ยังไม่เพียงพอนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเล่นให้จบทั้งหมด สี่ lap ด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ไปเล่นตอนที่คน on น้อยๆค่ะ เพราะว่าเวลานั้นนะคะพอคน on น้อยเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับของฟรีนะคะ ก็สูงขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าชั่วโมงนี้เราไม่ได้นะคะ เราก็ไปรอเล่นในชั่วโมงถัดไปค่ะ ที่ด้านบนซ้ายนะคะ เขาจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ค่ะ เราจะสามารถรู้ได้นะคะว่ารางวัลถัดไปนะคะ ของชั่วโมงถัดไปเนี่ยจะในอีกกี่นาทีนะคะ เพราะงั้นนะคะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะจะต้อง on เกมด้วยนะคะ ในระหว่างที่เราเนี่ยรอว่าเราเนี่ยจะได้รับของฟรีหรือเปล่านะคะ ต้อง on เกมด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะเป็น ห้าร้อย คนแรกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้รับแบชมาที่ด้านขวาล่างค่ะ พร้อมกับของฟรีด้วยนะคะ ก็จะมีหน้าต่างค่ะเด้งขึ้นมาที่ตรงกลางนะคะ ว่ามันเป็นของฟรีที่เราได้รับค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ